สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีเมถุน คลิปนี้เป็นความรักของคนที่กำลังมีปัญหามีประเด็นชาวราศีเมถุนนะคะ ใครไม่มีปัญหาไม่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณดีอยู่แล้ว ข้ามคลิปนี้ไปค่ะ ไม่เหมาะกับพวกคุณนะคะ เดี๋ยวเป็น mindset ที่ไม่ดี เดี๋ยวไปหวาดระแวงกัน เรื่องราวสลับกันได้ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใคร อย่าเอาไปตัดสินใดๆทั้งสิ้นนะคะ ดูเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ หรือว่าเป็นนิทานเนาะ เรื่องราวก็อย่างที่บอกสลับกันได้ตลอดเวลา อยากให้เป็นดวงของคุณ พื้นดวงเนี่ยของคุณเลยถามจากไพ่นะคะเป็นเรื่องราวของคุณแอดไลน์มาดูดวงส่วนตัวนะคะ ราคาโปรโมชั่นอยู่ตรงนี้ แล้วก็นี่ก็คือนะใครที่ถามหาเอ่อ แบบอีก คิว อาร์ code เนาะ <laughs> คิว อาร์ code นะคะคนที่แอดไลน์ไม่เป็นก็สแกนได้ ดูรายละเอียดการแบ่งวันที่หรือว่ารายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่คลิปนี้นะคะอ่ะมาเริ่มกันเลยค่ะ ชาวราศีเมถุน สวัสดีชาวส่องด้วยนะคะที่มาส่อง ชาวราศีเมถุนมาเริ่มกันเลยขอดูหน่อยค่ะ พลังงานสลับกันได้นะคะ รูปแบบความรักความสัมพันธ์ในอดีตที่ผ่านมาสองถ้วย The Lover The Hierophant ห้าถ้วย แล้วก็ Queen ถือไม้ ไพ่มีชาวราศีเมถุนเองอาจจะคุยกับชาวราศีเมถุนเนาะไพ่ The Lover ขึ้นมานะคะแล้วก็มีชาวราศีพฤษภเข้ามาเกี่ยวข้องคนที่ทำงานเกี่ยวกับขนบธรรมเนียมประเพณีนะคะคนที่ชอบเข้าวัดหรือคนที่มีนิสัยชอบนิ่งๆนะคะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นชาวต่างชาติได้ด้วยไพ่บอกว่ามันเป็นความรักนะในอดีตที่ผ่านมาแต่มันอาจจะเป็นรักทางเลือกและมันเป็นรักที่เอ่อมีคนใดคนหนึ่งนะคะมีคนใดคนหนึ่งที่ พร้อมที่จะรักเต็มที่อีกคนนึงยังไม่พร้อมค่ะรับอย่างเดียวมันเป็นเหมือนความรักที่มันไม่เท่ากันนะคะมันเป็นความรักที่ไม่เท่ากันคนนึงนะคะเอ่อพร้อมที่จะให้พร้อมที่จะผูกพันหรือมีอนาคตร่วมกันความรักมันต้องไปด้วยกันทั้งสองฝั่งนะเออเป็นยังไงดีร้ายไปด้วยกันแต่อีกฝั่งหนึ่งยังไม่พร้อมที่จะหยุดมันมีบางอย่างที่แตกต่างกันนั่นคือความรู้สึกค่ะเพราะเป็นไพ่ถ้วย The Lover มามันเป็นความสัมพันธ์ทางเลือกนะคะบางคนมีคู่อยู่แล้วหรือเข้าไปเป็นทางเลือกของใครคนใดคนหนึ่งนะมีบางอย่างที่ตรงกัน ตรงในเรื่องอะไรเรื่องของความรู้สึกหรือว่าความแบบเอ่อพวกสิบแปดบวกหรือมีบางอย่างที่ชอบเหมือนเหมือนกันแต่อีกคนนึงที่เลือกไม่ได้ก็เพราะอีกคนนึงอาจจะเป็นการ support หรือดูแลกันหรืออยู่ด้วยกันมานานมันเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นทางเลือกที่เลือกไม่ได้ไพ่บอกว่านะคะไพ่บอกว่า มีเป็นความสัมพันธ์ที่นิ่งและบางครั้งพวกคุณอาจจะยังไม่ใช่คู่ที่มันคู่ควรกันจริงๆศีลอาจจะยังไม่เสมอกันเพราะมีไพ่พระขึ้นมานะคะเป็นไพ่ของไพ่พระแปลว่าคนที่เป็นเกี่ยวกับการอยู่คนเดียวนะคะหรือความรักมันไม่ค่อยสมบูรณ์แบบเท่าไหร่นะคะไพ่บอกว่าในเรื่องอดีตที่ผ่านมาอาจจะทำอะไรปิดบังซ่อนเร้นหรือเกิดอะไรขึ้นที่ทำให้คุณรู้สึกผิดหวังรู้สึกเสียใจกับเรื่องที่ผ่านมาเห็นไหมคะ อนาคตคุณไม่ได้มองเลยสิ่งที่อยู่ข้างหน้าแต่คุณยังใส่ใจกับสิ่งที่อยู่ข้างหลังอยู่นะคะใส่ใจยังสิ่งที่อยู่ข้างหลังผ้าคลุมสีดำนี้มันก็ทำให้คุณรู้สึกว่า เอ่อหมองหมองเศร้าไม่มีความสุขนั่นเองนะคะไพ่บอกว่าความสัมพันธ์นี้มีคนพยายามออกแล้วค่ะพยายามดึงความสัมพันธ์เอ่อความรู้สึกของตัวเองกลับมานะคะดึงความเป็นตัวของตัวเองพยายามที่จะไม่โฟกัสสิ่งอื่นอาจจะหันไปโฟกัสที่งานหันมาโฟกัสที่ที่ตัวตนของตัวเองนะเราก็หนึ่งในตองอูหรือเราก็ลูกพญานาหมื่นทำไมเราต้องไปแบบจมปักอยู่กับสิ่งนั้นก็ถือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่นะเหนื่อยมันไม่ใช่เหนื่อยในเรื่องของอะไรมันเหนื่อยในเรื่องของจิตใจที่เรารู้สึกว่าเราให้แต่เราไม่ค่อยได้รับนั่นเองนะคะมาดูกันค่ะ พลังงานของคุณห้าใบและเขาห้าใบเขาคนนั้นคือคู่กรณีของคุณ คู่กรณีก็เป็นคนคบคนคุยคนที่รักกันแต่มันมีปัญหากันอยู่นี่แหละค่ะขอดูหน่อยว่าของคุณห้าใบและเขาห้าใบประจำวันที่ สิบห้าถึงสามสิบ กันยาค่ะชาวเมถุน ใบแรก The High Priestess ค่ะอ๋อไม่ใช่ <laughs> The Empress ค่ะขออภัยสามดาบนะคะ เอ่อแล้วก็สี่ดาบอ๋อสี่ไม้เท้าโอ้ยวันนี้เป็นอะไรพูดผิดอยู่เรื่อยเลย The Chariot อาจจะมีชาวราศีกรกฎมาเกี่ยวข้องได้คนที่ทำงานเกี่ยวกับทหารหรือไปนู่นมานี่นะคะเป็นนักรบเนาะหรือว่าไม่ใช่นักรบก็จะเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับการเดินทางไปนู่นมานี่เกี่ยวกับการบินนะก็คือเรื่องของการเดินทางนั่นเองนะคะแล้วก็หนึ่งเหรียญค่ะโอ้โหไพ่สวยนะอาจจะมีโชคความสุขสบายกำลังมาหาคุณคุณจะรู้สึกว่าตัวเองมีค่อนข้างมีค่ามากๆเลยนะเป็นคนที่ฉันคู่ควรที่จะได้รับสิ่งดีในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ขอดูเดี๋ยวค่อยมาดูเพิ่มตัวเขาค่ะ The Hangman พลังงานสลับกันได้นะคะไม่ใช่ดวงส่วนตัวอย่างที่บอกนะแปดดาบห้าเหรียญโอ้ไพ่เขาค่อนข้างโอ้เก้าดาบค่ะ Devil นะคะชาวราศีมังกรมาเกี่ยวข้องได้คนที่ทำงานเกี่ยวกับสีเทาๆต่างๆหรือเป็นคนที่ชอบในเรื่องของสีเทาๆการพนันติดเหล้านะคะเออหรือว่าทำงานผับอะไรอย่างนี้เนาะชอบอะไรบางอย่างที่แบบ เออหรือชอบในเรื่องสิบแปดบวกนะหรือว่าเป็นความสัมพันธ์สามเศร้าที่มันเหนี่ยวรั้งนะตัดกันไม่ขาดเป็นคู่กรรมนั่นเองนะทีนี้พลังงานของคุณค่อนข้างสวยเลยนะไพ่เดือนนี้นะคะครึ่งเดือนหลัง The Empress แปลว่าพ่อของลูกแม่ของลูกหรือคนที่ควรคู่คนที่ดูถูกดู ควรค่านะ ที่น่าจะได้รับเกียรตินะคุณอาจจะมีข้อดีของคุณแต่คุณน่ะไปจมปักกับความรักที่มันเศร้าหมองมันก็เลยทำให้คุณน่ะเออมองไปด้วยนะแต่เมื่อกี้ได้ไพ่ควีนไม้ขึ้นมาแล้วเริ่มกับเริ่มเปลี่ยนความรู้สึกเริ่มเปลี่ยนความคิดนะพอมาเดือนนี้ค่ะนะครึ่งเดือนหลังนี้คุณเหมือนกับเห็นคุณค่าของตัวเองมากๆไพ่ใบนี้นะคะโอ้นะ คนที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรคนที่รู้ว่าควรวางตัวยังไงในเดือนนี้แถมมีเหรียญมาด้วยนะคะแนวโน้มของคุณคือนะอาจจะหาเงินเก่งเดือนนี้อาจจะมีโชคมีลาภลอยมีเรื่องราวดีๆได้รับโอกาสดีๆเข้ามาเกี่ยวกับอาจจะเป็นอสังหาริมทรัพย์อาจจะเป็นลาภลอยอะไรต่างๆมีนะแต่ถ้ามองเป็นเรื่องของความรักเลยนะคุณยังต้องเจอปัญหา ความคิดของคุณเจอปัญหากับความอึดอัดที่ยังคงคาราคาซังบางคนอยากจะหย่าก็หย่าไม่ได้นะคือบางคนอยากจะหลุดออกจากสถานสถานการณ์เดิมๆก็หลุดไม่ได้แต่มันยังโชคดีที่คุณมีสตินะคะมีสติกลับมาให้ความสำคัญกับตัวเองให้คุณค่ากับตัวเองนะคะ มันเหมือนคนที่มองว่าฉันมีดีอ่ะเออฉันคู่ควรจะได้รับสิ่งดีๆอาจจะตาสว่างแล้วเงามืดนะดวงดาวหลายๆดวงได้ขยับขยับออกไปตัวคุณก็เลยบอกว่าฉัน เห็นความสว่างละเออดาวที่มันปิดบังฉันอยู่เนี่ยฉันเริ่มเห็นละแต่ก็ยังคงมีความทุกข์อยู่ในใจนะทุกข์อยู่ในใจเพราะว่ายังมีความผูกพันมีความรักและปัญหาบางทีรักสามเศร้าคุณอาจไพ่ใบนี้แปลอาจจะแปลว่าคุณเป็นคนที่มาก่อนก็ได้นะคะ The Empress แปลว่าภรรยาพ่อของลูกแม่ของลูกเพราะไพ่ใบนี้เป็นผู้หญิงนะแต่พอถ้าดูดวงส่วนตัวก็เป็นผู้หญิงค่ะแต่ถ้าเราอ่านดวงโดยรวมอย่างเงี้ยก็สามารถเป็นผู้ชายได้ด้วยเพราะพลังงานมันสลับกันเนาะทีเนี้ยไพ่บอกว่า The Empress อะแปลว่าคนที่คู่ควรคนที่มาก่อนคนที่มาแบบถูกต้องนะคะฉะนั้นไพ่บอกว่า คุณเนี่ย คู่ควรและไพ่ใบนี้บอกปัญหาที่เรื่องเก่าเรื่องของความรักมันยังไม่สามารถแก้ได้แต่คุณวางได้แล้วนะคะคุณวางได้แล้วนะจิตใต้สำนึกของคุณบอกว่าไม่อะไรฉันหาความเจริญความมั่นคงให้กับชีวิตดีกว่าเรื่องอื่นเรื่องความรักฉันจะปล่อยไปนะอดีตที่ผ่านมา The Chariot นะคะการวางแผนการกระทำของคุณนะอย่างที่บอกคุณอาจจะไปเกี่ยวข้องกับทหารหรือคนนักเดินทางนะเขาไปนู่นมานี่นะเป็นชาวต่างชาติได้ด้วยแต่ถ้าเป็นเรื่องราวที่คุณเจอมานะการขยับการเปลี่ยนแปลงของคุณการวางแผนหรือการทำอะไรแบบมีขั้นมีตอนนะของคุณมันได้ผ่านเวลามาทำให้คุณในครึ่งเดือนหลังนี้นะ เห็นคุณค่าตัวเองมากๆบางทีส่องกระจกอาจยิ้มแอบยิ้มว่าเออฉันดูดีขึ้นนะฉันดูแบบเป็นคนที่ เออเขาเรียกว่าอะไรคนเก่ากลับมาแล้วคนที่มีคุณค่าของฉันในตัวฉันเนี่ยฉันกลับมาแล้วเมื่อคุณเห็นคุณค่าของตัวเองอะค่ะคนรอบข้างเขาก็จะเห็นคุณค่าบางทีบางคนนะไม่ทำงานอยู่บ้านเฉยๆแล้วหันกลับมาทำงานหันมาเออใส่ใจตัวเองดูแลตัวเองนั่นแหละค่ะคุณก็จะเริ่มรู้สึกว่าคุณเริ่มรักตัวเองนะความเป็นตัวเองเริ่มกลับมาความมีคุณค่าเราไม่ต้องขอเงินใครใช้เนี่ยคุณจะเริ่มรู้สึกแบบนั้นนะแต่ว่าดวงคุณค่อนข้างดีเลยนะนะคะค่อนข้างดีเลยจิตสำนึกของคุณบ่งบอกถึงฉันจะเออแข็งแกร่งและมั่นคงด้วยตัวของฉันเองนะเออบางคนมีโอกาสในเรื่องของการ ซื้อบ้านนะซื้อบ้านหรือได้รับเงินจากบ้านเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะถ้าหวังว่าจะเออหาเงินมาซื้อบ้านก็มีโอกาสนะคะ อ่ะทีนี้มาดูค่ะมาดูเขาบ้างนะเขาเป็น The Hangman ค่ะนะตัวตนเขาเป็น The Hangman ในช่วงเวลานี้ The Hangman เกิดขึ้นในพลังงานตัวตนของเขาแปลว่าอะไร เขามีพันธะผูกพันมีพันธนาการเนี่ยคุณอาจไปเกี่ยวข้องกับคนที่เขามีคู่จริงๆหรือเปล่าหรือตัวเขาเนี่ยนะมีปัญหาบางอย่างที่เขารู้ทุกอย่างแต่เขาก็ไม่สามารถแก้ได้ให้ใครเรียกร้องอะไรจากเขาตอนนี้หรือเขาคิดจะทำอะไรได้แต่คิดค่ะยังไม่สามารถทำอะไรได้หรือถ้าถามว่าวันนี้เขาอ่ะมีคนอื่นหรือมีปัญหาคาราคาซังติดการพนันติดนู่นติดนี่อะไรที่มันไม่ดีอะค่ะเขาจะหลุดได้ไหมนะเขายังหลุดไม่ได้นะคะเขายังหลุดไม่ได้เลยพลังงานสลับกันได้นะอาจจะเป็นชาวสองหรือคู่หรือว่าตัวชาวราศีเมถุนเองที่ไปก่อคดีกับชาวสองได้คุณก็ดูเอาแล้วกันเนาะทีนี้ไพ่บอกว่าอะไร Devil อะค่ะนะคะ Devil อะเนี่ยอันนี้พันธนาการยังไม่พอยังมาโดนพันธนาการแบบนี้อีกอาจจะไปตกในกิเลสตัณหาหรือนะคะบางคนไปหลงในเรื่องที่ไม่ควรหลงอาจจะเป็นตัวเองทำหรือถูกกระทำก็ได้ฉะนั้นเป็นการลุ่มหลงมากๆแล้วก็รู้บางครั้งก็รู้สติบางครั้งก็ไม่รู้สติบางทีก็ทำไปด้วยความแบบ เออนะคะคิดว่ามันจะดีอะไรเงี้ยหรือนะคะหลงในคำพูดหลงในการเจรจาไปไพ่บอกว่าในเดือนนี้ถ้าเขาจะต้องเลิกจากอะไรหรือหลุดจากอะไรยังไม่มีเกณฑ์การหลุดทั้งนั้นแถมไพ่ตัวนี้นะคะเข้ามาอีกนะโอ้เป็นไพ่ของการถูกพันธนาการความคิดของเขาถูกพันธนาการยังไม่ สามารถหลุดได้เลยนะอารมณ์หรือเรื่องราวต่างๆถ้าคุณบอกว่าเขาจะเลิกกับคุณได้ไหมนะหรือว่าจะหลุดจากคุณได้ไหมยังเลยนะคะฉะนั้นไพ่บอกว่าเขายังติดพันธนาการทุกอย่างโอ้โหไพ่ของเขาค่อนข้างแย่นะนะทำคนอื่นไว้อาจจะทำคนอื่นไว้เยอะก็ได้นะหรือว่าเจอกับปัญหาที่ตัวเองไม่สามารถแก้ได้สร้างแล้วแก้ไม่ได้จริงๆนะคะไพ่บอกว่าในอดีตที่ผ่านมาอาจจะป่วยด้วยนะคะหรือเครียดหรือเจอเรื่องราวมากมายที่ตัวเองได้ก่อไว้ไม่สามารถหลุดได้ภาวะของการเงินด้วยนะคะช่วงนี้อาจจะขาดสภาพคล่องทางการเงินขาดคนใส่ใจหรือไม่ค่อยมีใครให้ความสำคัญกับเขาเลยในช่วงที่ผ่านมาและก็ช่วงนี้ด้วยนะเขาก็คือค่อนข้างอึดอัดค่ะนะคะพลังงานค่อนข้างต่างกันเยอะเลยนะถ้าดูจากไพ่คุณเห็นไหมไพ่คุณค่อนข้างดีมากๆนะคะไพ่ของเขากลับหัวด้วยนะเห็นไหม The Hangman นะคนที่ถูกมัดแล้วห้อยหัวไว้ฉะนั้นพลังงานนะบางทีผลของการกระทำก็จะกลับมาเสมอค่ะเราทำดีเราก็ได้ดีทำไม่ดีก็อาจจะต้องได้เจอกับสิ่งไม่ดี อยู่ที่ว่าเร็วหรือช้าเท่านั้น นะคะอ่ะมาดูพลังงานของความรู้สึกของคุณณเวลานี้ณขณะนี้ที่มีต่อเขาหรือต่อเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณค่ะขอไพ่เพิ่มให้กับคุณหน่อยว่าตอนนี้คุณรู้สึกยังไงคะ ชาวราศีเมถุนขอดูหน่อยค่ะ ไพ่ หกดาบค่ะ ไพ่ คิงถือดาบ ไพ่เด็กถือไม้ ไพ่บอกว่านะความรู้สึกของคุณน่ะรู้ว่าความสัมพันธ์นี้ไปแล้วก็ไม่เห็นหนทางข้างหน้าเหมือนคนที่ เขาเรียกว่าอะไรอะถึงจุดที่ตาสว่างนะรู้ว่ามันไปแล้วมันก็ยังไปกับปัญหาไปกับความทุกข์มันไม่มี จุดสิ้นสุดหรือว่าการลงเอยได้ดีเพราะเขาไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคิงถือดาบทั้งที่มีปัญหากันมาเยอะหรือว่าทำพฤติกรรมแย่ๆขนาดไหนคุณก็ยังมากับเขาแล้วก็ยังยังขาดกันไม่ได้หรือว่ายังตัดความรู้สึกจากเขาไม่ได้ฉะนั้นไพ่บอกว่าเด็กถือไม้วันนี้คุณพร้อมที่จะเริ่มชีวิตใหม่นะคะอาจจะยังคาราคาซังแต่การคิดหรือการกระทำ สิ่งใหม่ๆมันได้ก่อขึ้นในใจคุณแล้วว่าคุณไม่อยากกลับไปเดินเอ่อร่องรอยแบบเดิมไม่อยากกลับไปอ่านหนังสือเล่มเดิมคุณอยากที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่เด็กคือการเริ่มต้นนะคะเนาะก็คือการเริ่มเรียนรู้สิ่งใหม่หาสิ่งใหม่นะพิจารณาสิ่งใหม่ให้กับตัวเองนั่นคือความรู้สึกนึกคิดของคุณที่มีต่อเขาหรือต่อความสัมพันธ์ที่มีอยู่ในตอนนี้มาดูเขาบ้างค่ะ มาดูเขาบ้าง เอ่อเตือนคุณนะชาว เอ่อชาวเมถุน ระวัง นะไพ่ที่มันเหมือนใบเนี้ยสองใบเนี้ย การตั้งครรภ์ นะคะการตั้งครรภ์หรือน้ำหนักขึ้นได้เพราะคนมีความสุขอะค่ะนะอาจจะน้ำหนักขึ้นหรืออะไรให้ดูแลสุขภาพหรือถ้าคุณนะคะเอ่อยังไม่พร้อมในเรื่องของการตั้งครรภ์ดูแลให้ดีนะคะดูแลให้ดีเนาะฉะนั้นไพ่อะมันก็เป็นคนที่แบบเพราะว่าบอกแล้วเนาะไพ่คนเนี้ย แม่ของลูกพ่อของลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นลักษณะของคนตั้งครรภ์ได้ด้วยนะฉะนั้น อาจจะพลาดไปแต่ก็ดูแล้วถ้าพลาดไปหรืออะไรที่คุณคิดว่านั่นคุณก็สามารถดูแลได้นะเพราะไพ่ค่อนข้างดีนะฉะนั้นเออแต่ถ้าคนที่แบบเออฉันถอยออกมาได้เนี่ยมันแปลว่าคุณอาจจะมีความสุขขึ้นน้ำหนักอาจจะขึ้นได้นะคะก็เนาะอ่ะมาดูกันค่ะ มาดูเขาบ้างค่ะ ความรู้สึกนึกคิดของเขาที่มีต่อคุณต่อเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาค่ะนะ เขารู้สึกยังไง เขารู้สึกยังไง เขารู้สึกยังไงคะรู้สึกนึกคิดยังไง ต่อคุณและก็ต่อเรื่องราวความสัมพันธ์ของคุณคะ ระหว่างพวกคุณก้าวไม้เท้านะคะถึงจะมีปัญหามีบาดแผลยังไงทุกอย่างที่ดำเนินไปเป็นยังไงก็ยังคงเป็นอย่างนั้นค่ะไม่ได้ละทิ้งไปไหนแต่ก็ไม่ได้ว่าทุกอย่างจะดำเนินไปด้วยสวยนะไพ่ใบนี้นะเก้าไม้เอ่อห้าไม้เท้านะคะ แล้วก็แปดไม้เท้าไม่มีไพ่ถ้วยเลยนะเป็นเรื่องของเอ่อ อาจจะยังอยู่ด้วยกันเพราะงานเพราะผลประโยชน์เพราะสิ่งต่างๆแต่ทุกอย่างเขาก็ยังคงทำแบบเดิมเป็นยังไงก็ยังคงเป็นอย่างนั้นความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะอดีตทำให้คุณรู้สึกยังไงคุณก็ยังคงจะต้องได้รับความรู้สึกอย่างนั้นอาจจะไม่ได้เป็นความรักที่มันแบบ เหมือนเดิมหรืออะไรก็ช่างแล้วห้าไม้เท้าก็ยังขัดแย้งในเรื่องของปัญหาหยุมหยิมปัญหาของบุคคลที่สามบุคคลที่สามอาจจะไม่ใช่ชู้สาวเสมอไปนะมันมี Devil เนี่ย Devil ก็เรื่องมือที่สามได้นะแต่มันก็อาจจะเป็นมือที่สามที่เป็นเรื่องของบางคนติดเกมติดการพนันติดเหล้าติดปัญหาสร้างหนี้สร้างสินอย่างนี้ได้นะห้าไม้เท้าก็เหมือนกันค่ะนะขัดแย้งหยุมหยิมปัญหาของเอ่อลูกน้องบริวารอะไรที่มันเป็นบุคคลที่สามที่มาทำให้พวกคุณมีปัญหากันนะคะแล้วก็การสื่อสารที่คุยกันทีไรก็ไม่ค่อยได้ได้เข้าใจกันเพราะว่ามันขัดแย้งกันนั่นเองนะฉะนั้นดวงพวกคุณในช่วงเวลานี้มันก็เหมือน นะมีแต่แรงปะทะเข้าใกล้กันก็ร้อนนะคะฉะนั้นคุณปล่อยวางก็ถือว่าไปในทิศทางที่คุณดำเนินถูกต้องนะคะในเรื่องของความสัมพันธ์ทีนี้มาดูแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณเพิ่มเอาอันนี้ดีกว่าเอาอันนี้ดีกว่านะขอดูนะแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณประจำวันที่ สิบห้าถึงสามสิบ กันยายนนะคะขอดูหน่อยว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณมีเกณฑ์การเกิดอะไรขึ้นบ้าง เก้าไม้เท้าอีกแล้วเมื่อกี้ก็ได้เก้าไม้เท้าเนาะอันนี้เอาอันนี้เพราะว่าเห็นชัดดีอันนั้นไม่ค่อยเห็นเนาะอ่าเก้าไม้เท้าแปลว่าทุกอย่างเป็นยังไงยังคงเป็นอย่างนั้นไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆเก้าเหรียญอยู่ห่างกันค่ะอยู่ห่างในครั้งนี้จะมีคนที่หาเงินได้ใช้ชีวิตตัวเองอาจจะเป็นโสดเป็นม่ายมีแฟนนะมีแฟนก็ได้แฟน แฟนอยู่ไกลไม่มี power มีลูกติดดูแลคือดูแลตัวเองได้ดีเลยนะคะดูแลตัวเองได้ดีเลยนะ แล้วก็ควีนถือเหรียญโอ้โหมีคนนะหาเงินได้ดีมากๆมีโชคมีสิ่ง ที่จะแบบได้รับ มันมาทดแทนในเรื่องของความรักที่ขาดหายไปฉะนั้น จากไพ่เขาอะดูเป็น The Hangman อะคุณว่ามันจะดีไหมล่ะนะมันจะดีไหมติดขัดหลายๆสิ่งหลายๆอย่างแล้วไพ่ของคุณอะ The Empress ไพ่ใบนี้ที่แปลได้ก็คือ จักรพรรดินีนะ จักรพรรดินี นะเป็นเอ่อราชินีของจักรพรรดิอ่ะฉะนั้นคุณคิดดูว่าความอุดมสมบูรณ์เห็นรวงข้าวตรงนี้ไหมนะเออเห็นรวงข้าวไหมเห็นมงกุฎไหมชีวิตล่ำซำชีวิตนี้ที่นี้มันอาจจะขาดในเรื่องของความรักที่ดีเห็นไหมคะความรักที่ดีเก้าเหรียญมันไม่เต็มสิบถ้าเต็มสิบมันแปลว่าโอ้รักก็สมบูรณ์แบบนะฉะนั้นวันนี้อาจจะต้องห่างจากคนรักคู่ครองแต่ ความรู้สึกหรือการหาเงินนะการที่จะก้าวไปนะมั่นคงด้วยตัวของคุณเองค่อนข้างโดดเด่นมากๆนะคะความรัก <coughs> ขออภัยค่ะความรักของคุณนะคะเจอภาวะยังไงก็ยังคงเป็นอย่างนั้นการสื่อสารที่มันมีปัญหาหรือว่าไม่ค่อยได้พูดได้คุยกันก็ยังคงเป็นอยู่แต่นะคะการใช้ชีวิตของคุณนะการหาเงินหรือการที่จะเอ่อเขาเรียกว่ารีเซ็ตตัวเองใหม่เนี่ย เป็นทางที่แบบสว่างเลยในช่วงนี้นะชาวราศีเมถุนทีนี้มาดูค่ะนะไพ่สรุปไพ่แนะนำให้กับพวกคุณหน่อยค่ะขอไพ่สรุปไพ่แนะนำให้กับชาวราศีเมถุนหน่อยประจำวันที่สิบห้า ถึงสามสิบกันยาไพ่อยากบอกอะไรกับชาวราศีเมถุนคะ ช่วงเวลานี้นะถ้าบางคนอยากรู้ว่าขอพรจาก ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบไหนดีผู้หญิงนะคะแม่นะคะหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงอ่ะเอ่อ พระโพธิสัตว์กวนอิมอะไรเงี้ยค่ะที่เป็นใจดีนะเป็นใจดีนะพระแม่การียังนะยังก่อนนะ อาจจะยังนะ <laughs> อาจจะยังนะเอาเป็นผู้หญิงที่ใจดีอะค่ะนะใจดีเป็นคุณแม่นะเป็นคุณแม่เนาะอ่าอีกปางหนึ่งของท่านก็ได้นะพลอยจะไม่ค่อยได้แบบไอ้นี่เท่าไหร่นะแต่ว่าเออออกมาแนวสายพุทธสายฮินดูไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ก็พอพอรู้บ้างแต่ว่าก็อืมไม่กล้าพูดแล้วกันเพราะว่าเราอาจจะไม่ ชำนาญหรือได้สัมผัสเรียนรู้ด้านนั้นสักเท่าไหร่เนาะก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงใจดีนะคะอ่าแล้วก็คุณแม่ของเราก็ได้นะคะลองขอพรดูกับท่านสวยๆนะคะด้วยใจบริสุทธิ์นะแล้วขอพรให้ท่านอวยพรก็ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรเปิดลู่ทางให้ดวงนะคะอ่ะมาดูกันค่ะแล้วมาดูซิว่าไพ่อยากบอกอะไรกับชาวราศีเมถุนอีกคะนี่ไงเห็นไหมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้หญิงนะคะตัวคุณขึ้นมาอีกแล้วนะคะความสุขสบายรอคุณอยู่ค่ะนะเออชาวเมถุนนะคะห้าเหรียญ แล้วก็สี่เหรียญท่านเตือนว่าอะไรเมื่อชีวิตสุขสบายนะคะเมื่อชีวิตสุขสบายใช้สอยให้คิดให้ดีอะไรที่ควรจ่ายอะไรที่ไม่ควรจ่ายอะไรที่ที่เขาเรียกว่าอะไร อะไรที่ทำให้เอ่อมันเหมือนไม่ได้วางแผนอนาคตอะอย่าไปทำนะนะเพราะอะไรคุณเคยขัดสนมาแล้วคุณเคยเจอกับปัญหาในเรื่องของการเงินหรือว่าหลายสิ่งหลายอย่างถ้าวันนี้ดวงได้กลับมาดีฉะนั้นมัธยัสถ์ประหยัดรักตัวเองให้มากๆกอดไว้เหยียบไว้นะคะไม่ควรให้ใครยืมก็ไม่ต้องให้ยืมนะคะเพราะว่าคุณอาจจะใจดีนะถ้า The Empress ใจดีแล้วเก็บหนี้ไม่ได้นะคะก็ระมัดระวังในช่วงนี้ยากไม่ว่าราศีใดๆทั้งสิ้นนะให้คนยืมเงินในภาวะแบบนี้นะอาจะบอกว่าทำบุญทำบุญก็ได้ถ้าทำได้ก็ต้องไม่หวังเอาคืนนะคะถ้าหวังเอาคืนก็จะทำให้ปวดหัวเปล่าๆนะคะกังวลเครียดไปเปล่าๆถ้าคิดว่าช่วยแล้ว ได้คืนก็ได้คืนไม่ได้คืนก็ไม่เป็นไรนะนั่นแหละนะ ทำไปแต่ว่าเขาก็บอกแล้วนะให้รักตัวเองให้รักตัวเองมากกว่าสิ่งอื่นใดค่ะนะคุณควรคู่ กับคนที่ดีนะคะกับคนที่ดีที่เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรคู่ควรกับคุณเท่านั้นนะคะคุณค่าที่คุณคู่ควรนะเออขอยืมประโยคของเขามาหน่อยนะอ่ะทีนี้มาดู ซี เอ็ม ซี ให้คุณหน่อยค่ะ ซี เอ็ม ซี นะอยากบอกอะไรกับชาวราศีเมถุนหรือชาวสองอีกคะพลังงานที่อ่านมาสลับกันได้ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครอยากดูดวงส่วนตัวตรงนี้แอดไลน์ตรงนี้ก็ได้นะคะสแกน คิว อาร์ code ได้เลยนะอืมเมื่อก่อนทำไมคิดไม่ได้เนาะว่าต้องเอา คิว อาร์ code มาวางอย่างนี้นะเออมีคนบอกมาแล้วก็คิดเอ๊ะทำยังไงอะ เป็นคนไม่ค่อยเก่งโซเชียลสักเท่าไหร่ใบที่สิบสามค่ะ เปลวไฟโชติช่วงรวมพลังก้าวไปข้างหน้าโอ้โหนะเปลวไฟโชติช่วงนะเป็นช่วงเวลาของคุณแล้วค่ะเนี่ยเออนะขอให้คุณประสบความสำเร็จอย่างที่ต้องการเนาะอะไรที่ไม่ดีปล่อยผ่านไปเลยนะคะก็ให้เจอแต่พลังงานที่ดีนะสิ่งดีๆจงหล่นทับคุณนะชาวราศีเมถุนขอบเอาชาวสองด้วยทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วกันเนาะขอบคุณสำหรับการติดตามนะใครเข้ามาใหม่ฝากเป็นกำลังใจกด subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยเนาะจะได้ตั้งใจมาทำคลิปให้ทุกคนดูเป็นนิทานเป็นเรื่องเล่าสนุกๆค่ะขอบคุณสวัสดีค่ะ